สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขาดบ่ได้คือขนมจีนอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาซะก่อน จุ๊บ น้ำปลาร้าเฮา จึ๊บ แป้งนัว น้ำตาลนึกช้อน โอ้ย สิล่มเป็นแงงแสนซะเนาะ เวทีก็ได้ นี่ ช้อนหนึ่ง โอ้ หาเวทีตั้งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้มีวันเรา คนเบิ่งก็สิตาลายตาขวางไปติ จะเป็นโพดเป็นโพหลาย เอา สายเข้าไปบัดนี้ เอามันคักๆ เบิ่ง สาย โอ้ย สะเทือนโลก สะเทือนโลกกัน โพดโพหลาย เข้าไป น้ำยาขนมเส้นเฮา ปลาทูสองโต กะทิกล่องน้อยหนึ่ง เดือดเข้าไปบัดนี้ เติมน้ำซุปจักหน่อยเนี่ย เข้มข้นเกินไป เวทีปลาล่ำเฮา จะสิแล่นลงไฟเด้อบาดพี่น้องเอ้ย สายเข้าเบิ่งบัดนี้ เอาเดือดบาด แซ่บนัวหัวข่าว ปลาทูสองโต บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก ขนมจีนเฮาตะกร้าน้อยๆ เจ๊อู สมัยใหม่นะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเหยียบ ไปขึ้นเหยียบคือจั่งสมัยแต่กี้ โอ้ย ว่าแม่นสิตายพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินขนมจีน ตำจนว่า แช่เข้าให้มันเน่า แล้วก็มาตำ ตำแล้วก็มาห่อนเอาแป้ง ห่อนเอาแป้งเสร็จแล้วก็เอาหมัก แล้วเอาไปต้มในหม้อโล่ หม้อเนาะ หม้อผีหลอก เพิ่นเอิ้นหม้อผีหลอก หม้อเสาหลอกเนาะ ต้มแล้วก็มาตำใส่ครกอีก โอ้ย ผัวเมียสิตีกันตายย้อนขนมเส้นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือสมัยนี้เด้ อยากก็ซื้อมาสำเร็จรูปเลย สิตีกันตายย้อนขนมเส้น มันเมื่อย ตำแล้วมันเหนียว มันติด อันนี้ เวลาไปเหยียบอีกก็เหยียบขึ้นเหยียบกันสามสี่คนกว่าสิลงหม้อ หม้อผีหลอกหั้นนะ เขาเอิ้นหม้อโล หม้อผีหลอก หม้อเสาหลอกอิหยังนี่ล่ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย